รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไปอาจมีภาพและหาเสียงที่ไม่เหมาะสมผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีใจปั้มที่โอนเงินมาเป็นกำลังใจให้พี่เยในการทำรายการวิชาเกินสัตว์โลกจัดเงาของพี่เยด้วยนะครับ500นี่ค่าแพมเพิร์สลูกทั้งอาทิตย์เลยนะเนี่ยและสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนครอบครัวแล้วก็การทำรายการจัดเงาของพี่เยต่อไปก็สามารถโอนมาได้ในบัญชีนี้เลยนะครับ episode นี้จากคอมเมนต์ของจอห์นนี่ดีดีทีนะครับอยากจะขอให้ลงเรื่องพังพอนครับช่วยลงด้วยนะครับขอบคุณครับ เนี่ยทำให้ละมาเม้นขอบคุณใต้คลิปด้วยนะเว้ย <laughs> พูดถึงสัตว์หน้าขนสุดห้าวตัวเล็กๆแล้วก็เนี่ยนะครับพังพอนเนี่ยสุดยอดไปเลยเนาะโดยเฉพาะตำนานเรื่องเกี่ยวกับการสู้กับงูเห่าเนี่ย <laughs> จริงกูไม่ได้สู้กับงูเห่าอย่างเดียวกูสู้กับทุกอย่างแหละ <laughs> เกิดมาสู้ชีวิตจังเลยวะเคยตัวกระเปียกพวกนี้จะเรียกว่าเกรียนไปทั่วก็น่าจะได้อยู่แหละ <laughs> หมาหมูก็มีดูดิโอ้ดูขนาดพี่เจอยังไม่อยากจะยุ่งเลยโอ้แบดขอไปเจอที่อื่นดีกว่า เลยแก๊งเกรียนพวกนี้เนี่ยนะมันเป็นไงมาไงวันนี้วิชาเกินสัตว์โลกก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตของเจ้าพวกพังพอนกันนะครับเมียแคทก็อยู่ในแก๊งนี้นะเว้ยเอ้า EP ต้องกูด้วยใช่ไหมดิ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิชาเกินสัตว์โลก season 5 พังพอนเนี่ยนะครับจริงๆแล้วคนไทยอย่างเราโอ้ยก็คงคุ้นชินกันดีอยู่แล้วเนาะโดยเฉพาะตำนานพังพอนสู้กับงูเห่าเนี่ยนะเชียร์กันยกใหญ่เลยนะครับแถวบ้านเราหนักถึงขั้นจับมาสู้กับงูโชว์เลยก็มีนะเรียกตังค์โอ้โหแบบนี้ไม่ดีเลยนะครับแบบอย่างที่ไม่ดีนะทรมานสัตว์นะช่วยกูออกไปด้วยว่าก็ว่าเถอะนะครับข้อมูลโดยส่วนใหญ่ที่คนไทยเรารู้กันเกี่ยวกับเจ้าพังพอนน้อยพวกนี้เนี่ยนะประมาณว่าพวกมันเป็นสัตว์ตัวเล็กที่มีความดุร้ายมีความกล้าหาญแล้วก็มีความอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะแล้วแต่นิทานพื้นบ้านแล้วแต่นิทานประจำถิ่นของแต่ละภาคไปอีกนะครับแต่จริงๆแล้วพังพอนเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะดูดิโอ้ยปุกปุยอะไรขนาดนั้นนะเพื่อนแต่ก็ใช่ว่าหน้าตาน่ารักและนิสัยจะน่ารักไปด้วยนะครับดูอย่างอาอึ้มคนนี้เนี่ยก็คงจะอยากจะหอมพังพอนละมั้งโดนงับจมูกเข้าให้ดูโอ้โหสัตว์ป่าแล้วเนาะสัญชาตญาณดิบมันก็มีอยู่ ว่ากันมาพอสมควรแล้วนะครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะว่าข้อมูลโดยพื้นฐานของไอ้เจ้าพวกพังพอนพวกนี้เนี่ยนะมันเป็นไงกันมาไงกันบ้างเนาะเริ่มกันด้วยสรีรวิทยาอนาโตมีของพังพอนกันเลยดีกว่านะครับพังพอนเนี่ยนะอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กที่มีลำตัวยาวแล้วก็มีแขนขาสั้นนะครับแต่แข็งแรงนะบอกไว้ให้ไม่งั้นคงไม่มีแรงปีนขึ้นไปสะบำกันบนหลังคาบ้านพวกเองหรอก <laughs> แม่ก็ยังจะอุตส่าห์แอบถ่ายกูอีกเนาะมาหวีดวิวกันบนที่สูงนี่ก็โจ้งเลยได้ครับหลังคาบ้านกูอ่ะมาดูหน้าตาใกล้ๆกันอีกหน่อยดีกว่านะครับหน้ามุยมุยน่ารักของพังพอนเนี่ยนะครับปากนิดจมูกหน่อยใบหูสั้นแบบนี้เนี่ยนะครับแต่ในปากนี่บอกไว้เลยนะว่าพังพอนเขี้ยวเต็มเลยนะครับแต่ถึงแม้ว่าพี่จะสาธยายมาพอสมควรแล้วนะครับว่าน้องเป็นสัตว์ตัวเล็กที่มีความดุร้ายมีเขี้ยวเต็มปากอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วน้องเป็นสัตว์ที่กินได้ทั้งพืชและสัตว์นะครับแต่ส่วนใหญ่อาหารก็แล้วแต่ภูมิภาคที่พวกมันอยู่แหละนะครับหาอะไรกินได้พวกมันก็กินแหละเพราะสัตว์พวกนี้มีการปรับตัวที่เก่งมากๆเลยนะครับพังพอนกินปูยังมีเลยนะสายพันธุ์นี้ประเทศไทยเรามีด้วยนะครับยิ่งที่แอฟริกาเนี่ยนะโอ้โหยังไปแอบกินนมหมูป่าหน้าหูดยังมีเลยมันใช่ที่ไหนเรานะเขาทำความสะอาดจักแร้ให้ไหมเอ้าก็เห็นหัวนมห้อยเป็นติ่งอยู่เลยนึกว่าใช่เอาไปว่าไว้เข้าประเด็นที่หลังละกันกลับเข้ามาเรื่องข้อมูลของพังพอนโดยสังเกตก่อนดีกว่าพังพอนในโลกของพวกเราแล้วเนี่ยนะครับจริงๆแล้วสัตว์พวกนี้เนี่ยมันมีมากกว่า30กว่าชนิดเลยนะครับแล้วก็มีระดับลำตัวตั้งแต่จิ๋วหลิวสุดก็อย่างพวกพังพอนแคระนะครับตัวนี้นี่300กว่ากรัมเองนะ ยังใหญ่สุดนี่โอ้โห5กิโลยังมีเลยนะครับตัวนี้นั่นก็คือ White Tail Mongoose หรือว่าเจ้าพังพอนหางขาวนั่นเองโอ้โหแม่งตัวเท่าแมวเลยนะ <laughs> ทั้งสองตัวที่กล่าวมานี่อยู่แอฟริกาหมดเลยนะครับส่วนทางโซนเอเชียบ้านเราเนี่ยจะเป็นระดับกลางๆนะโอ้ช้าก่อนลืมบอกไปนะครับพี่อย่าลืมบอกไปนะครับว่าจริงๆแล้วพวกพังพอนเนี่ยนะมันเป็นสัตว์ที่เป็น native species โดยเฉพาะแค่ยุโรปทางตอนใต้เอเชียแล้วก็แอฟริกาเท่านั้นนะครับถ้าเลยไปกว่านั้นเนี่ยจะเป็นพวกแก๊งเพียงพรกันไปแล้วนะครับมันอยู่ร่วมกันไม่ได้เดี๋ยวมันกัดกันตายเนาะจริงๆมันมีแก๊งที่เป็น alien species ด้วยนะครับโดยเฉพาะบนเกาะฮาวายเนี่ยโอ้โหได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยหลังจากที่มนุษย์เอาพังพอนไปปล่อยเนี่ยนะจุดประสงค์ทีแรกที่จะเอาพังพอนไปปล่อยบนเกาะฮาวายเนี่ยก็เพื่อที่จะลดจำนวนประชากรของพวกสัตว์ฟันแทะพวกหนูอะไรพวกเนี่ยแต่ไปไปมามามันก็ได้ผลอยู่หรอกหนูมันก็โดนแดกไปเยอะแต่สุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นสร้างปัญหาอย่างอื่นเพิ่มนะเพราะว่าพังพอนมันไม่ได้แดกแต่หนูไงนกท้องถิ่นสายพันธุ์งูท้องถิ่นแม่งโดนแดกเรียบเลย ฮาวายไม่มีงูเห่าเว้ยโอ้ขอโทษขอโทษอินไปหน่อย <laughs> แล้วประเด็นหลักๆที่ทำให้สัตว์สายพันธุ์นี้เนี่ยมันมีชื่อเสียงโด่งดังนั้นก็เป็นเพราะว่าสัตว์พวกนี้เนี่ยนะครับมันถือว่าเป็นศัตรูตามธรรมชาติของพวกงูเลยนะครับคือไม่ได้ว่าเป็นศัตรูเพราะว่าเกลียดขี้หน้ากันเฉยๆนะเป็นศัตรูนั้นก็เป็นเพราะว่าพังพอนพวกนี้เนี่ยมันชอบจับงูกินนะครับเห็นปุ๊บจับแดกจับแดกก็เลยเป็นภาพมวยวัดที่โด่งดังไปที่พวกเราเห็นกันบ่อยๆเนี่ยนะครับยิ่งเวลาตีกับพวกงูที่มันแผ่แม่เบี้ยได้เนี่ยโอ้โหแม่งยิ่งโคตรตื่นเต้นเลยโดยมีการทำโพลวิจัยกันด้วยนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเจอฉากปะทะกันแบบนี้เนี่ยนะ 80% ชัยชนะจะตกไปอยู่ที่พังพอนนะครับด้วยความว่องไวและก็ขากรรไกรอันทรงพลังและการที่กัดงูแต่ละครั้งเนี่ยนะพวกมันจะหลอกล่อให้งูเหนื่อยก่อนหลังจากนั้นแล้วค่อยโจมตีกัดกะโหลกของงูจนแตกแล้วก็ตายเลยนะครับได้อาหารมื้อใหญ่ไปเลยทีเดียวโอ้ อันนี้คงจะเป็น 20% ที่เหลือเนาะ <laughs> ก็อย่างที่เห็นนะครับงูมีพิษอาหารก็ถือว่าเป็นมื้ออันตรายเสี่ยงชีวิตเลยนะจริงๆแล้วพังพอนพวกนี้มีคนหลายคนเข้าใจผิดนะครับว่าพวกมันเนี่ยมีภูมิต้านทานพิษงูแต่จริงๆแล้วบ่แม่นเด้อล่ะกูโดนกัดกูก็ด้องเหมือนกันแหละแต่ก็ต้องยอมรับในทักษะของสัตว์นักล่าตัวน้อยพวกนี้นะครับว่าความใจกล้าและบ้าบินของพวกมันเนี่ยทำให้พวกมันเป็นสัตว์ในตำนานเลยก็ว่าได้นะครับมีพังพอนที่สามารถโค่นพญาจงอางได้เลยก็มีนะครับอย่างเช่นเจ้า2ตัวนี้นะเขาบอกว่ามันเป็น2สายพันธุ์ที่สามารถสู้กับจงอางได้นะไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับไม่ใช่เพราะขนาดตัวด้วยนะก็จะมีเจ้า Grey Mongoose กับเจ้า Slender Mongoose นะครับทั้ง2สายพันธุ์นี้เนี่ยจะเป็นพังพอนขนาดกลางนะครับโอ้แต่เอางูจงอางลงนี่สุดยอดไปเลยเนาะอันที่จริงแล้วพังพอนพวกนี้เนี่ยนะครับพวกมันถือได้ว่าเป็นสัตว์ที่มีความฉลาดหลักแหลมพอตัวเลยนะครับแถมยังปรับตัวเก่งอีกต่างหากนะในบ้านเราในประเทศไทยเนี่ยนะครับพบพังพอนแล้วแค่2ชนิดนะครับโอ้แค่2ชนิดเองเหรอ2ชนิดก็จัดแล้วแหละอ่ะมาดูสมาชิกทั้ง2ตัวกันตัวแรกเลยนั่นก็คือเจ้าพังพอนเล็กหรือว่าพังพอนธรรมดานั่นเองนะครับสายพันธุ์นี้จัดว่าโหลนะครับพบมาตั้งแต่นู้นอินเดียปากีสถานอิหร่านพม่ายาวจนมาถึงบ้านเราประเทศไทยเลยนะครับและก็ถือว่าเป็นพังพอนสายพันธุ์เดียวนะครับที่พบได้ทั่วทุกภาคในไทยเลยโดยอุปนิสัยของพังพอนสายพันธุ์นี้เนี่ยจะเป็นพังพอนที่รักสันโดษนะครับจะไม่สันโดษก็เฉพาะแค่ช่วงฤดูผสมพันธุ์กับช่วงที่มีลูกอ่อนแค่นั้นแหละแต่ก็จะเจอได้ตามป่าโปร่งตามทุ่งหญ้าอะไรประมาณเนี่ยนะครับทุกวันนี้หนักข้อเข้าตามทุ่งนาก็เจอแล้วนะครับแอบมากินนู่นกินนี่ตามทุ่งนาเราอะเนาะโอ้ตามกองขยะก็มีนะเนี่ย <laughs> ตามเทรนด์สัตว์รุ่นใหม่หน่อยอยู่ให้เป็นอยู่ร่วมกับมนุษย์นี่แหละหากินง่ายสุดละส่วนพังพอนอีกสายพันธุ์หนึ่งที่มีในไทยนั้นก็ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับนั่นก็คือเจ้าพังพอนกินปูนั่นเองโอ้โหเคี้ยวอย่างกระแดกข้าวเกรียบตัวนี้จะสังเกตง่ายนะครับลักษณะขนของพวกมันนี่ก็เป็นเอกลักษณ์เลยนะจะมีขนขาวๆแซมอยู่แล้วก็ตรงมุมปากทั้งสองข้างเนี่ยก็จะมีไฮไลท์สีขาวนะครับโดยสายพันธุ์นี้จะพบตั้งแต่แถวจีนแถวเกาะไหหลำแถวไต้หวันลงมาพม่าลาวกัมพูชามาถึงไทยเลยนะครับแถวบ้านเราเขาว่าแถวเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวเนี่ยเจอเยอะอยู่น้องพังพอนกินปูนี่ก็ถือได้ว่าเป็นพังพอนตัวใหญ่นะครับเขาว่ากันว่าตัวผู้ตัวโตๆเนี่ยนะตัวละ 3-4 กิโลก็ถึงนะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับสายพันธุ์นี้ก็เป็นสายพันธุ์รักสันโดษเหมือนกันอยู่ร่วมกันแค่เฉพาะฤดูผสมพันธุ์สบัมกันอย่างเดียว <laughs> นั่นมันนาคโว้ยอ่ะคราวนี้เราย้ายไปดูสายพันธุ์พังพอนที่มันอยู่ร่วมกันเป็นฝูงเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันบ้างดีกว่านะครับ meerkat ดีไหมโอ้ยเคยทำแล้วไหมคลิป meerkat เนี่ยไปดูคลิป meerkat แยกก็ได้นะครับพี่เคยทำไปแล้วเราไปสายพันธุ์อื่นที่น่าสนใจมากกว่าดีกว่าคู่น้อยใจไม่ได้มีบทบาทก็เอ่ยถึงแล้วไง เริ่มต้นด้วยสายหมาหมู่ที่แท้ทรูแห่งทุ่งหญ้าสวาน่านี่เลยนะครับเจ้าตัวนี้มีชื่อว่า Banded Mongoose นะครับ ชื่อไทยพี่ยังไม่รู้อ่ะ <laughs> ตัวนี้นี่อยู่แอฟริกานะครับ ซึ่งสายพันธุ์นี้เนี่ยขึ้นชื่อเลยนะครับว่าอยู่ร่วมกันเป็นฝูงโคตรเยอะเลยทีเดียวนะครับ บางฝูงมี 50 ตัวเลยนะ เอ้ย เอา meerkat ไปทำอะไรตรงนั้นวะ โอ้โห อยากจะมาแย่งซีนอยู่แม่ไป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 กวนตีนที่อื่นไป โอ้ ถึงไหนแล้ววะ กลับมาที่ Mendez Mongoose ต่อนะครับ แม่ง meerkat มา cut scene สายพันธุ์นี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ว่าเป็นสายพันธุ์ที่โอ้โห อยู่กันเป็นขโยงเลยนะครับ อย่างว่าแหละเนาะแอฟริกาเนี่ยอันตรายเยอะเนาะงูเงี้ยวเขี้ยวขอเสือสิงโตกระทิงแรดอะไรมีหมดเลย แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ เมื่ออยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยนะก็ต้องมีการจัดระบบระเบียบกันให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมี alpha male alpha female ตัวพ่อตัวแม่ที่เป็นตัวผลิตทายาทหลักของฝูงอะไรประมาณนี้เหมือนฝูง meerkat แหละคอยระวังภัยให้กันคอยช่วยดูแลลูกแล้วก็คอยออกไปล่าเหยื่อกันแบ่งหน้าที่กันนะครับ ส่วนพฤติกรรมที่ทำให้พังพอนสายพันธุ์นี้กลายเป็นพังพอนสายพันธุ์ไอคอนหลักของแอฟริกานั่นก็คือ พฤติกรรมการทำสปาให้กับหมูป่านั่นเองนะครับ โอ้ ให้บริการพี่โหดหน้าเหี่ยวเฉียวตูดเกี่ยวอะไรวะน่าแหละ ถือว่าเป็นการอยู่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเลยก็ว่าได้นะครับ หมูป่าได้ทำความสะอาดร่างกายส่วนเจ้าพวกพังพอนก็ได้กินหนังตายได้กินพวกปรสิตที่อยู่บนตัวหมูป่าอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าสิงโตเข้ามาตีป้อมแล้วตัวใครตัวมันละโว้ยวิ่งเอาตัวรอด อันที่จริงเรื่องสปาหมูป่าที่แอฟริกานี้ไม่ได้มีแต่แก๊งพังพอนนี่แก๊งเดียวนะครับ พังพอนแคะก็ทำสปาให้หมูป่าเหมือนกันนะแต่เปิดธุรกิจกันคนละย่านไงก็เลยไม่ได้เป็นปัญหากัน <laughs> โอ้ยทำไมมันน่ารักจังวะสายพันธุ์เนี่ยปุกลุกดี <laughs> ส่วนอีกสายพันธุ์หนึ่งที่พี่เยียสนใจและชอบเป็นการส่วนตัวนั้นก็คือเจ้า Yellow Mongoose หรือว่าที่เขาเรียกกันว่า Red Meerkat นะครับ เฮ้ยมันหมาจิ้งจอกเลยนี่หว่า ไม่ใช่ กูเป็นพังพอนพังพอนก็พังพอนแหละ โอเค ไอตัวนี้เนี่ยนะครับจะอยู่ทางแอฟริกาทางตอนใต้นะครับ ก็จะเป็นพังพอนสายที่อยู่กันเป็นกลุ่มเหมือนกันนะ แต่จะเป็นกลุ่มเล็กลงมาหน่อยนะครับ มากสุดเขาว่าประมาณ 20 กว่าตัวแหละที่อยู่เลยรูเดียวกันนะคือมึงจิ้งจอกชัดๆเลยเนี่ยแน่ยังอีกนั่นไง โอ้ก็ไปหลายสายพันธุ์แล้วนะครับสำหรับพังพอนที่พี่แนะนำมาเนี่ยนะ จริง ๆ มันมีพังพอนที่ไม่ใช่พังพอนด้วยนะครับ ยังไงวะกูงงไปหมดแล้ว เดี๋ยวพาไปดูสักหน่อยมา นี่เลยนะครับ ไปดูแก๊งมาดากัสการ์กันนะครับ แก๊งนี้เนี่ยจะมีบางตัวที่ชื่อว่า mongoose ด้วยนะครับ แต่มันไม่ใช่พังพอนเด้อ แต่จะเป็นแก๊งสัตว์กินเนื้อแห่งเกาะมาดากัสการ์ที่อยู่ในวง Eupteronidae นะครับ ชื่อภาษาไทยไม่รู้ละเรียกเป็นพังพอนมาดากัสการ์ละกันเนาะ ซึ่งจริง ๆ แล้วก็มีหลายชนิดนะครับในวงนี้นะ แต่ตัวที่มีคำว่า mongoose อยู่ในชื่อ common name เนี่ยก็อย่างเช่นเจ้า ringtail mongoose นะครับ โอ้มองไกลๆกูนึกว่าแพนด้าแดงแคระ <laughs> ก็ไปได้เนาะ หรือจะเป็นเจ้า Grandidier's mongoose หรือว่า Narrow stripe mongoose เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจริงๆมันมีคำว่าพังพอนอยู่ในชื่อนะ แต่จริงๆมันไม่ใช่พังพอนอย่างที่บอกนั่นแหละ แต่เขาว่ากันว่าไอ้พวกนี้จะเป็นญาติห่างๆของชะมดแถวบ้านเรามากกว่าเนาะอีตัวฟอสซ่าก็อยู่แก๊งนี่แหละใหญ่ยาวที่ โอ้โห เมื่อกี้มึงเอาอะไรแม่กูดูวะเนี่ย โอ้โห แล้วก่อนที่จะออกนอกจักรวาลฟุ้งซ่านไปกว่านี้เนี่ย พี่จะขอจบ EP นี้แต่เท่านี้เลยแล้วกันนะครับ เอาไปว่าไว้เจอกันอาทิตย์หน้านะสำหรับอาทิตย์หน้าจะเป็นสัตว์เกี่ยวกับเรื่องตัวอะไรนะไว้ติดตามชมกันด้วยนะครับ โอเค <laughs> คุณเหนื่อยใจกับแต่ละฉากมึงเหลือเกินไม่ต้องลามมาถึงกูเลยนะ กูเป็นตัวเทนเรกโว้ย แล้วถ้าชอบ EP นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เยียด้วยนะครับสำหรับรายการวิชาเกินสัตว์โลกตอนหน้าทำเกี่ยวกับเรื่องตัวอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับไปปฏิบัติการเกรียนไปลอยไอ้นกเชียกัน กูแกล้งตายแงะ กูแกล้งตายอีกแล้ว <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
What the fuck?